มันถีบกูทิ้งอย่างเดียวเลยว่ะสัตว์
ขวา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 กลาง
โอ้โหเหี้ย
เหมือนมีแอดข้างหลังนะ
ไบโอตายไบโอตาย
โอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับ
จับตาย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 
โดนจับโดน
จับเด็กต่อที่ต่อที่ต่อ
จับเด็กจับเด็กเลยจับดงเลยจับ
เหี้ยแข็งว่ะ
แข็งแข็งแข็งป๊อกป๊อกสูงเลยไหม
ป๊อกตายป๊อกตายป๊อกตาย
จิมมี่ตายจิมมี่ตาย
โดนจับยาแล้ว
พี่ตายพี่ตาย
ชโดยงชโดยง
ชุบบัตรได้ไหมใครบ้าง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขาชุบกูเลย
โดนจับโดนจับ
ตายเรายังตายเรายังตาย
หมดแล้วพี่
หมด
มีบัตรหลังไอ้ยมีชโดหลัง
เติมเพียบนะข้างหน้า
รับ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 
รูในดงรูในดงเรียน
โอ้ย
รับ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 
ตายตายตาย
หมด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 
ไม่หายเหรอ
ชุบแล้วปั๊บ
เอ้ยจับซอจับซอจับบาดซ้ายล่างจับซอจับบาดซ้ายล่างจับซอจับบาดซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างมีกี่ด้วยสามตัวมันคอนไม่ได้สามรอบสามตัวเลยสามตัวเลย
จับซ้ำจับซ้
รุนใครไม่รู้ฝั่งนู้น
เมื่อกี้
กินแล้ว
ลงหมดแล้วส้ม
ที่ซอที่ซอที่ซอเฮ้ยซอมันตายซอมันตาย
เจดีตาย
หลุมบาดไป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 
กูแทงอยู่กูแทงอยู่
หมดแล้วหลุมระยะแม่งเลย
มันจะหมดแล้ว
พี่โยหลังพี่โยหลัง
ชุบแล้วปั๊บ
ขึ้นสูงเลยปั๊บ
จับตายอีก
โอ้
บายแล้วโดอ่ะโดบายแล้ว
อย่านี้อย่านี้
พี่โยในดงพี่โยในดง
เหี้ยเอ้ย
แก้แข็งดิแก้แข็งหน่อย
ต้องปอม
ชุล่าหมดแล้ว
วอร์มือเลยวอร์มือเลยวอร์มือเลย
หลุมบาดไปหลุมบาดไป
เล่นหลุมได้ปะ
โอ้ย
พี่คิมชุบผมชุบส้ม
ำมาตายจะมาตาย
เฮ้ยโดนจับแพ็ค
โอ้โหเฮียไว้หมดไอ้สัตว์
จับอีกจับอีกส้มเฮลเลย
ที่ซอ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 
มันตาย
มันตายเยอะมากเลยอย่าถอยดิ
หมดแล้วจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เจอเจอเจอ
ลินจ้าจากไหนเนี่ย
บายแล้วไอชุล่า
มาแล้วพวกผมมาแล้ว
เจข้างล่างเจข้างล่างเจข้างล่าง
ตายมันตายแพ็คมันตายมันตาย
เออหมดไอ้เหี้ยเออเธอตายอีกบาดตาย
ไอ้มันปิดไฟอยู่เนี่ยมันปิดไฟอยู่เนี่ย
รู้รู้รู้ในดงในดงซอครับซอซอขวาโอ้ย
นี่จ่าเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ตัวหลับ
จับชาโดอยู่เบนซ้ายกลางเออหมด
เนี่ย
เดี๋ยวตาย
ติดเลยดีว่ะบาดบาดตาย
เอาลุ้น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 
ดูอยู่ไหนวะ
โอ้โหไอสัตว์ตีรูนปุ๊บ
บายแล้วบายแล้วไอ้ชุล่าเนี่ย
เนี่ยหลับอยู่เนี่ยเนี่ยหลับอยู่เนี่ย
ขอไล่หน่อยขอไล่ซอหน่อย
ลึง
มีแอดนะแอดหลอยอยู่นะ
อุ้ยหลับ
แกแล้วแกแล้ว
แหมเห็นกูวิ่งอ้อมไอ้สัตว์รีบเอามาเอาตรงหลักเลย
ปลดไม่ได้วะปลดไม่ได้วะกี่ไหนครับ
เจเนตายเจเนตายตัวหน้า
ที่ซอที่ซอที่ซอ
ติดซอแล้วไปสวยสวยสวยไอ้ชาย
ต่อไปแล้วไปติดปะวะ
จับเยอะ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 
จับเยอะจับเยอะจับเยอะไอ้ต้องรีบไป
ฉันโดนตาย
โอ้ยเอ๊ะในดง
เอาใครหลุมไว้วะเฮียก็โดดลงหลุมเฉย
โผล่ขึ้นมาปั๊บ
ตายสิ
พี่โวอยู่พี่โวอยู่
หลุมรอยยอดไว้หลุมรอยยอดไว้หลุมรอยยอดไว้
เซฟตี้หลัง
บัตรลัดแล้วตรงเนี้ยบัตรลัดแล้วตรงนี้บัตรลัดแล้ว
เอาลงมาแล้วชูล่าชูล่าชูล่าตัวเอง
จุฬาตาย
ไล่ตัวไป
ปลดหมดเลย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 
ส้มลงแอดนะส้มลงแอดนะ
กูแล้วแพ็ค
แอดนะแอดหลัง
บอกกูโดนนิดตู้
ไปแล้วปลดแล้วรอยยอดอะ
เจเนซ้ายเจเนซ้ายยายอยู่ยายอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย
จับ
โดนได้ไงวะ เฮ้ยโดนจับ
อยู่ไหนวะ
มันโยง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 
เล่นไม่เป็น
เรนเจอร์กำลังจะเข้าไปยิง
เอ็นจะล่าง
อุ้ย
มันโยงมันโยงยัด
จุแล้ว
บูนตาย
ไปต่อแล้วไปต่อแล้วไปต่อแล้ว
เจเนตายตัวหน้า
ดูแล้ว
ชุบไปชุบไปชุบหน่อย
เปิดอากาศขึ้นเลยอากาศขึ้นดูดิอากาศหน้าดงอากาศหน้าดง
จับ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 
จับตา
แล้วอากาศหน้าดงเอาแล้วอากาศก่อนอันนี้
โดนจับอีกรอบนึง
ดีเฟนเดอร์มันดีเฟนเดอร์จับตาย
ตายแล้วจะตาย
จับใจจับอยู่เบนจับอยู่จับอยู่จับอยู่จับเบนเบนจับอยู่ชาโดว์
ข้างล่างข้างล่างตรงนั้นแหละ
เฮลหน่อยเฮลหน่อยมาน้ำหมดแล้วมา
ไปแล้ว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 
โอ้ยโดนดูดโดนดูด
จิมมี่ลงจิมมี่ลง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 
ตื่นแล้ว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 
มาน้ำหมดแล้วนะมาน้ำ
ข้างไว้
กี่หน่อยพี่กี่หน่อยทีนึง
ไอ้
นี่เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โดนมันนานหน่อยมันนานหน่อยนานหน่อย
จุฬาตาย
ตายว่ะ
จุฬาตายแล้ว
ยังไม่หายนะมันนานไม่หาย
เฮ้ยกูลงหลุมอ่ะโอ้โหเฮียหลุมไปก็
คอยบีหน่อยปั๊บ
ไหม
โอ้ยังไม่หายอีกอ่ะ
เลือกสองเอง
มันจะตายหมดแล้วเข้ามาเลยเพียปั่นตายหมดแล้ว
อ่ะแล้วดีรีหมดเลยคะ
ไม่ปอไม่รีครับถ้าตรงไหน
เดี๋ยวอ๋อเพียว
จิมมี่จิมมี่ตาย
ไม่รีหรอก
เฮ้ยจับจับเยอะจับเยอะไอ้เอาดิไอ้ชายต่อยเลย
ไปต่อไปแล้วไปต่อไปแล้ว
จับ
ไอ้เบนปล่อยก่อนเบนเบนขวาบนเห็นป่ะขวาบนจับมันเลยเบนขวา
ไม่ช่วยดงอยู่ช่วยดงอยู่ติดบอสติดบอส
ไม่ต้อง
โอ้กูล่วงเลย
ไปช่วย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 ต้องไปช่วย
แมงดาแมงดา
เฮียมัน
หลุมซ้อมไปหลุมซ้อมไปหลุมซ้อมไป
เด้งบวกเลยว่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
จับอีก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 เว้ย
เรนเจอร์ โอ้ยโดนใบนะ
โอ้โหโดนแทง
อันนี้ไปแล้ว
โอ้โหตาแตก
จิมมี่ปลดแล้ว
ปั๊บตายปั๊บตายปั๊บตาย
ต้องมันยงมึง
ไม่เป็นไรโดนไปละ
ไอเดโวอะเดโวหน่อยเออ
ใบจุฬาในดงแล้ว ตัวจับอะ
มือเปล่า
เขาอยู่ข้างล่างนะ น้ำหลบอยู่ข้างล่าง
ตัวแรกปั๊บ
หลุมเรายอดไปหลุมเรายอดไปหลุมเรายอดไป ปั๊มเลยปั๊มเลยชุล่า
โอ้มันไล่บอลแบบหยาบมาก
อุ้ยเชี่ยออกไปดิ
ปั๊มไอ้บี
เอามัน
ไอเบนมาปลดเดโวดิ
อยู่ไหน
ขวาขวาขวา
รอล็อกกี้ที่หนึ่งโอเค
ชาโดชาโดหลัง
ชาโดเข้ามาชาโดเข้ามา
ปลดรูแล้ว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 
รถติดรถติด
โอ้ยมี
โอ้ยเฮียโดนแมงดาว่ะ
เฮ้ยจับหมดเลยจับหมดเลยขวา
สวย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 
เพียวเพียว
ชิมชุบ
ลุกนะ
ป๊อปชุบพี่ป๊อปชุบพี่ได้ปะ
แล้วโอ้ยติดหลับ
แกแล้วแกแล้วป๊อป
เนี่ย
หมดไอ้เหี้ย
ขึ้นมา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 
ต่อไปต่อไปต่อไป กี่หน่อยพี่คิม
ตาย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 
โอ้โหโดน
กลางดงกลางดง
โดนจับอยู่โดนจับอยู่
ไม่เป็นไรมันจับอย่างเดียวมันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร
เฮ้ยจับตัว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 เฮ้ยเข้าดิเฮ้ยเพื่อน
โอ้โหโดนพ่นหลัง
ดีต่อไปแล้วดีต่อไปแล้วดีต่อไปแล้วดีต่อโยด้วย
รอยย้อนปลดแล้วรอยย้อนปลดแล้ว ปลดนี่โดนฟอนต์ว่ะโดนฟอนต์ว่ะ
ปั๊มแล้วชุบเพื่อนปั๊บ
ตายอีก
เดี๋ยวจะตายแล้วจะตาย
เฮ้ยจับจิมมี่อยู่จับจิมมี่อยู่หรือจิมมี่ตัวเดียวหรือจิมมี่เอาจิมมี่ก่อนเพื่อน
ไม่นานไม่นานหน่อยไม่นานหน่อย
ชุล่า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 
จับยัง
ไม่หายนะยังไม่หายนะ โดนหลุมโดนหลุมโดนหลุม
ใบชุล่าไปแล้วใบชุล่าไปแล้ว
ชาโดในดงชาโดในดงเกชาโดด้วยด้วยเกชาโดด้วย
โดนตายโดนตาย
ตายตาย
อะไรนะครับ
โดนดีกว่าต้มให้โดนกดก่อนต้ม
จับชาโดอยู่ กูดาวนะ
เอ้ยซ้ายเพียบ
ท้ายท้ายท้ายเยอะท้ายเยอะ
คนจับคนจับ
แม่งเลยกูเหี้ย
เอ้ยแม่งแตกไอ้เหี้ย
ตาย
โอ้โหโดนพ่น
มันพ่นแตกอะเว้ย
จับอยู่จับอยู่ดิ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 ส้มดิส้มดิ โดนหัวโน่ไปดิควาย
โดนกันอยู่นะ อุ้ยโดนใบโดนใบส้มโดนใบ
เติมไปเติมไป
โดนไหมสัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอ้โหโดนพ่นอีกแล้ว
ทุบเลยต้ม
มีไฟตันนี่มันใส่
ไอ้ต้นไม้
ป๊อปตายป๊อปตายป๊อปเอายาไป
เรนเจอร์ตาย
เนี่ยเอ้ยปั๊มหมด
จับหมดเลยจับหมดเลยฝืนได้ไหมฝืนได้ไหมเพียวจับให้หมดแล้วเพียว
อ๋อ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าขายเอทีหมดมึงปั๊มเลยนะ
กระโดดตายตายอีก
ตายตายตายเรายังตายแล้ว
แค่นั้นน่ะ
อยู่ซ้ายอยู่
ปั๊มรถไล่ปั๊บรถไล่
กระโดดมันเข้า
กระโดดตาย
ลุงบีไป
รุนตายเรนเจอร์หลังนะเรนเจอร์ตาย
จับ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 
จับตาย
ใบชุล่ากดชุล่า
ชาโดตาย
โดนหลุมฝรั่ง
หมด
ไม่ใช่หลุมนี่ปวดหมด
เอาเหรอหลุมมันเหรอ
หลุมมัน
ว่าฝรั่งเด็ก
พี่กิมปัดนะครับติดหลับติดหลับ
ปัดไป
โดนไหมส้มโดนอะไรวะ
จับอยู่เพียวจับอยู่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 ขวาขวาขวาเรือเล็กเรือเล็กเรือเล็ก
ปั๊บเอบีอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอวโคตรแรงเลือดด
กี่หน่อยพี่
กระโดดตาย
โอ้ยเนี่ยชุบปั๊บ
ทุล่าทุก
รถไล่รถไล่
โอ้โหโดนพ่น
จะหมดแล้วไม่เยอะ
โอ้โยงไม่ทันเนี่ยมันกดขุดเล่น
เรนเจอร์
ทุล่าทุล่าฝรั่ง
ดิดเดโวได้ป่ะส้มดิดเดโวข้างหลังหน่อย
ดิบาทเลยดิบาทไปแล้ว
บาดตาย
ตัวมูอยู่ตัวมูอยู่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โยงชุล่ามันตายโยงชุล่ามันตายโยงชุล่ามันตาย
ตายอีก
ตาย
ตายเยอะนะตายเยอะมากนะ
ตัวจับตัวจับในลง
บาดรัดในพายุ
เอ๊ะขุดได้ปะกลางดง
โดนบัตรลัดเอาดิโดนตรงบัตรลัดไปยุอ่ะ
โอ้ยโดนใบโดนใบนะโดนใบนะโดนใบนะ
ใบมันคือแล้วใบมันคือแล้ว
เป็นหลุมหนึ่งกูเป็นหลุมหนึ่งกูหลุมหนึ่งกูไม่ต้องสนใจใคร
ไม่ต้อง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 
มันมาเชื่อกูโอ้ย
มันต้องบาดรัดไปแล้ว
บาดรัดมีดอก
ขวาแล้ว
ขวาแล้ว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 ดีเฟนเดอร์นะ
ใบชาโดใบชุล่าไปกดรูแล้ว
ติดหลับติดหลับ
รับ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 
ไม่ติดอ้าวไม่ติดไม่ติดต้องรีแล้วล่ะ
เขากี่แล้วพี่เอ้ย
ร้านหลังดงร้านหลังดง
โง่นะโง่นะพวกมึงอ่ะ
ไม่ได้กี่ว่ะได้แล้ว
มันจับกู
จับตาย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 โง่นะทีมีล่วงไม่ล่วงวะ
เอาไล่ปั๊บเอาไล่พี่
จับตายจับตายโอ้โหโยงหลัง
หมด เฮ้ยซอมันมาซอมันมาซอมันมา
โยงหลังนะระวังนะ
มันมีซอแล้วนะ
กิโยโดนกูโดน
คอสกูมิดมันคอสกูมิด
เฮ้ยเจเนแตกปะไม่แตกใบไปแล้ว
รับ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 
ปัดปัดหน่อย
ป๊อปก็หลับเหมือนกันป๊อปก็หลับเหมือนกันป๊อปก็หลับเหมือนกัน
เตะมาแล้ว
ต้องขอแซกิ้ง
โดนอะไรวะเนี่ยทำไม skill ไม่ได้
เธอปั๊บเลยต้อง
โอ้โหเรนเจอร์ไอ้สัส
เฮ้ย
จับ
ติดฟอสอีกแล้วป๊อป
ต้องมึงหลบนะกูบอกนะ
ติดอะไรวะติดดำโดนจับดีกว่า
เฮ้ยเชียร์ชาโดหน่อยชาโดทางซ้ายเนี่ยย้ายให้อยู่เนี่ยย้ายให้อยู่เนี่ย
ไม่ทุล่าไปแล้วไม่ทุล่าไปแล้วไม่ทุล่าไปแล้ว
เฮลอยู่แล้วเฮลอยู่แล้วเฮลอยู่เฮลอยู่แต่ว่าตาย
เฮ้ย
บัตรลัดจัดไอ้
ซอโจบัตรลัดซอโจบัตรลัด
ตายอีก
ที่โดนดูดว่ะ
จิมมี่
ติดหลับวิสัทเอ้ย
จับจิมมี่อยู่จับจิมมี่อยู่เอาหน่อย
จิมมี่ตาย
ใบแล้วซออะปลดแล้วด้วย
บาดมาบาดมามันจะมาหลับมันจะมาหลับ
ไอตัวแพงใบแล้ว
นี่เขาเหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ยตาย
เหี้ยแตกหมดเลยว่ะ
หลุมแล้วด้วยแล้ว
อันตาย
ผมเป็นชุบดิผมพี่กิมช่วยหน่อยพี่กิม
ทำดิกูเลย
ใบมาแล้วตายแล้ว
กูทิ้ง
เดี๋ยวได้อยู่สลับจอไปลิงก์ปุ๊บตายเลย
เฮ้ยเจอซอเจอซอ
เยอะนะเยอะมาก
ทิ้งเลยเฮ้ยเราไม่มีอะไรจีก็ไม่มีไม่มี
มาแล้ว
บ่าก็ไม่มา
ไปกี่
ตอนแรก
เราพี่
เฮ้ยซอติดพายุซอติดพายุ
รู้แต่ไม่มีเฮล
โอ้
หมดรู้แล้ว
บอกแล้วพี่คิมเล่น
ไม่ไปติด
โอ้โหยี่เรนเจอร์
เฮ้ยมีนี่เราก็ข้างหน้าข้างหน้าเราก็ข้างหน้า
ใบซอแล้ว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 
จุฬาตาย
ตอนนี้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 
ต่อไปอีกรอบนึงต่อไป
ตายจับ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 ตายต่อตายหมดแล้วหมดแล้ว
เหมือนดีแล้วเหมือนดีแล้ว
หมดเกลี้ยง
ไม่รอย่อนไปบ้านลอยไม่รอย่อนไป
ไอ้เหี้ยแอดมาจากไหนโห
เฮ้ยเป็นพายุข้างหลังหมดเลย
ชุบเลย
ไม่ต่อไปไม่ต่อไปไม่ต่อไป
ชุบเลยคนนึง
อ่านตายหมดสามตัวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
หลุม ล่าได้
หลังไม่ละวะ
ล่าได้หลุมชื่อล่าได้ หลุมอยู่แพ็คมันติดหลุมอยู่
กูเอาลุ้นอยู่ลุ้นตาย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 ชาโดตายลุ้นตายชาโดตายแล้วนะเคลียร์เลยเป็นเคลียร์
แล้ว
หมดไอ้เหี้ยสว่าง
คนคอนฟิกแล้ว
ลาโดนบอล
จุฬาตาย
เห็นชื่อที่ไม่ใช้อะไรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไม่รู้ถูกเปลี่ยนรูปเลย
อ้าวมาข้างหลัง
พายุไว้รอย่อพายุรอย่อพายุ
ไม่ซอไปไม่รู้ติดหรือเปล่าเอ้ยติดฟอสช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยป๊อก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 หน่อย
จุฬาตายหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เรนเจอร์ตายเรนเจอร์ตายนะ
ดันไปดันไปดันไป
แอดลอยหลังแอดลอยหลังแอดลอยหลัง
ดันหน้าไป
แอดลอยหลัง
ดันถอยเยอะดันหน้าไปดันหน้าไป
จุฬาตายอีก
ตายตายขอตายทีละตัวเนี่ย
โดนจับโดนจับชุล่าโดน
ตายจับตายจับตายกิโยตาย
ไม่บีไปไม่บีไป
จิมมี่ตาย
กระเด็นจะหลุดโปเลยไอ้บ้า
หมด
ไม่ซอไปไม่ซอไปไม่ซอไป
ซอไปดีรอยย่อดีรอยย่อ
ชาโดตาย
โดนจับโดนจับโดนจับ
ชาโดตายแล้วนะ
อันนี้รูนไปแล้วปลดล็อกรูนไปแล้ว
ตายตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะเข้ามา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 หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไม่บีไป
เรนเจอร์ข้างล่างเรนเจอร์ข้างล่างเออหมด
โดนกูปั่น
ข้างหน้ามันหลับข้างหน้ามันหลับ
ไม่ชุล่าไปติดปรับลูก
ชุล่าหลังชุล่าหลังด้วย
จุฬาตาย
ซอมโดนพายุซอมโดนพายุซอมโดนพายุ
จุฬาตาย
ไม่ชุล่าอีกรอบ
เฮ้ยอยู่ไหนในโดงมันเกลียดดิไอ้ส้มมันโดนปลดป่ะดูดิ
ดูไหนตาย
ไม่ลอยเอ้ยหลุมลอยไป
ไปซอไปซอไปซอ
จุฬา
ติดแมงดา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 ปั๊บ
เรนเจอร์ตาย
ได้แล้วหายไหม
ไม่หาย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 
ด้วยตรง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 
ไม่หาย
โดนไม้โดนไม้โดนไม้
ไม่หาย
เคลียร์แล้ว
เคลียร์ใคร
ป๊อปโดนไล่พี่ป๊อปโดนไล่พี่โดนไล่พี่โดนไล่พี่
หายละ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 
โดนจับโดนจับโดนจับ
ต้มบอมเมอร์ได้ปะ
เติมมาดิเติม
สวย
เติมมาดิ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 เออบาทตายบาทไปเฮ้ยมันจะเช็คกูมันจะเช็คกู
ตายอีกจิมมี่จิมมี่จิมมี่เห็นปะ
เอารถไล่พี่
ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
ป๊อปชุบ
บาลัดไล่ตรงเนี้ยบาลัดหมดเลยบาลัดหมดเลยลงพายุอะ
ลดแล้วลดแล้ว
ไอ้เหี้ยเรนเจอร์
หมดแล้วรูนอะรูนหมดแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยนี่โอ้โหสวย
ฟูสติ๊ปอะชาโดใครวะเนี่ย
แล้วพวกมัน
โดนไล่หน่อยโดนไล่หน่อย
ด้านหลัง อาชีอาชี
เดินมาป๊อปเดินตามมาที่โบอยู่
มันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง ชุดละอ้อมหลังนะ
ตัวโบมันโดนพายุโดนพายุ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมัน
เฮ้ยเขาเข้ากลางมาเข้ากลางเขา
ดิซอดิซอดิซอ
โดนจับโดนจับโดนจับ
เฮ้ยโอ้โหเอ็ดเคหลุดโว ไอ้จับกิโยจับคุณ
แพ็คโบแล้วแพ็ค
เฮ้ยรับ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 
รับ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 
ไม่หาย
ชาโร่ตาย
ปลดแล้วรอยัดอ่ะ ปลดอีกแล้ว
ทีนี้กำลังอ้อมไปนะ
จับจิมมี่อยู่ขวากลางจับจิมมี่อยู่ขวากลาง
โดนตลอดเจมี่ บอกเลย
ก็สุลต่านนี่แหละ
เออ พรุ่งนี้เติมเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย
เลิก
อ่ะเขาว้าวเขาว้าวเลิกเลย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 
เลิกแล้ว
ไอ้ดู
เฮ้ย
ต่อไป
เลิกดิ
ไอ้ดูบอกเลิกไอ้ดูบอกเลิก